สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผมบุญนำโชคก็ได้เดินทางมา ตามตัวเลขรัฐบาลไทยย่านาคีนะครับประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2565นะครับ ว่าย่านาคีนี่มีตัวเลขตัวใดมาฝากมาตอนพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ ก็นำเงินที่ FC นะครับผม ฝากผ่านบุญนำโชค มาให้ย่านำได้เฮ็ดได้สร้างไปพร้อมกันนะครับ นี่คือกุฏิร่วมใจนะครับ กุฏิร่วมใจ ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างจาก FC บุญนำโชคนะครับผม เอาบ่ต้องเว้าหยังหลายครับ FC ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับว่าย่านาคีสิเอาตัวใดมาฝากครับผม สวัสดีครับย่าครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เอาบาทนี่
มื้อนี้มาตอนบ่ายๆเนาะ
มาตอนบ่ายๆมาตาม เลขไทยดิบาทนี่
จ้า
มาตามเลขไทย
เลขไทยวันที่16เนาะ
เพราะว่างวดเบิ่งหนึงกับเข่า32 เข่าเต็มๆเทิงเอาง่ายๆว่าเทิงน้อยเทิงลาวเทิงไทยนี่หยุดบ่อยู่แล้ว
แม่ จ้าบ่ต้องกลับ
ตอนนี้กำลังสิปล่อยเลขบราซิลครับ FC ครับ
<laughs> ปล่อยเลขเขมรเทื่อนึง
มีบ่ยา
<laughs> ย่าก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าน่าจะมีอยู่ดอกแต่ว่าย่าก็บ่ฮู้จัก
บ่โอ้ว่ามันมี
จักเขาเล่นแบบจังไดแต่ว่าญาติพี่น้องย่าก็เขามีบริษัทอยู่ อันนี้กัมพูเชียคือกันนะเพิ่นอยู่ต่างประเทศประเทศเขมรนั่นแหละ
โอ้ครับ โอ้ ตอนนี้ FC บอกว่าเลขยานี่ไปเข้าเบิดบ่ว่าสิเป็นหุ้นบ่ว่าสิเป็นดาวโจรดาวผู้ร้ายนะครับ ดาวพระเอก
<laughs>
เข้าเบิดเกาหลี ไปพุ่นโอ้
ก็แล้วแต่สิเป็นเพราะว่ามันก็เป็นบางช่วงนะย่าก็คิดตลอดว่ามันเป็นบางช่วง
ครับ
ถ้าเวลามันขึ้นเฮาก็ฟ้าวรีบตัก
แม่นนะ
เวลาลงเฮาก็ถอยลง
ครับ
อย่าไปดันดันแล้วมันสิจมเอาบ่อยู่ได้บาดนี้ ย่าก็เตือนตลอดว่าลูกหลานที่ว่าเล่นอิหยังก็แล้วแต่ก็คือเล่นให้มีสติ
ครับ
พอประมาณย่าก็บ่สนับสนุนดอกเรื่องการพนันก็ดีแต่ว่า ถ้าเฮาบ่เฮ็ด จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะบางเทื่อก็คนเฒ่าคนหยังก็เอาลูกเอาหลานถ้าลูกเต้าก็โทรถามว่าเออย่ามื้อนี้ปล่อยตัวใด พอสิได้ซื้อปลาทูป่นให้หลานกินเนาะ
ครับ
ย่าก็เป็นแนวทางให้ ก็ว่าอย่าซื้อก็อย่าซื้อเกินโตบางเทื่อลูกหลานโอนประตูปัจจัยมาเนาะมาเล่นแต่อัน น้อยลาวเมิดก็พอดีอันบ่มีหยังป่นปลาทูให้หลานกินเนาะ
ครับ
จ้ะก็ขอให้เล่นอีหยังทุกอย่างก็อย่าหลงอย่าเหลิงได้แล้วอย่าหัวเวลาเสียมากก็อย่าให้
ครับ
ก็ฝากฝังทุกคน แต่ว่าย่าก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่โอนประตูปัจจัยเนาะให้ย่ามาสร้างมาเฮ็ดอันกุฏิหลังนี้
ครับ
ย่าก็ขอบใจหลายๆที่อันนี้ก็คือความเชื่อความศรัทธาของเพิ่นเนาะย่าว่าจังไดเพิ่นก็ว่าย่า
ครับ
คือคนอุบลนั่น เพิ่นศรัทธาย่าหลายเพิ่นวาจั่งซี้เพิ่นว่าแม่ให้คติเตือนใจเพิ่นว่า เล่นก็ให้เล่นมีสติเด้ออย่าไปเล่นหลาย เห็นบ่ไก่นั่นมันไข่มื้อละหน่วย ไข่ซุมื้อซุมื้อ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งก็เกือบเต็มห้างแล้ว บัดนี้ เมื่อวานถือทั้งน้อยทั้งลาว
แมน
จ้าเพราะว่าทางอุบลนั่นเพิ่นเอาไอ้35
โอ้เพิ่นเอา6โต
แม่น
คัน6โตนี่2โตหน้ามันสิมาเป็นเลขล่าง
จ้าเพิ่นได้
เข้า 35
พากันอันกุ้งกุ้งกังกังมาแล้วเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นว่าย่าเลขย่าเขาย่าก็ว่าเขาจังได๋อยู่นี่เขาบ่ได้เอาจังซันมันแบบว่า10 19เนาะมัน 19จ้าย่าก็บ่ฮู้เพราะว่า
บางพื้นที่นะ ครับ
ย่าก็บ่แม่น อันคนที่ฮู้จักว่าเลขมันเขาสิเอาจังไดย่าก็บ่ฮู้ <laughs> คือปล่อยแนวทางให้เขาซื้อ
เพราะว่ายาบ่แม่นข้อเลขป่านนั้น
จ้าจ้า
ยาบอกซื่อๆ
แม่น บ่ฮู้แต่บ่ฮู้ซื้อขนาดว่าอีหยังเพิ่นว่าโตเต้งอีหยังจังซี่ก็ยังมืดตึบอยู่บ่ทันฮู้ว่ามันสิออกตัวใด ที่นี่ก็คือแนวทางงวดวันที่ 16ก็ปล่อยบ่หลายดอกเลขก็งามพร้อมคือว่า
ครับ
งวดนี้ก็คือแยกแยะว่ายามามักไอ้เลขล่าง
ครับ
ถ้าบ่ออก82มันจะออก8 81แต่หมุนลงมาบางเทียมันสิมาอยู่ตัวนี้นี่
ครับ อ๋อครับ
ก็งามอยู่เลข
งาม
70 สวยมันสิลงลางยาคิดว่า
ครับ ครับ
แต่นี่เลขบนยาว่าฟันธงว่าเลขบนนี่อัน สร้างเพิ่นมาเฮ็ดอันนี้แล้วเพิ่นเอาหยังคือถ่ายรูปดูแถตอดตอบอยู่
บ่แม่นสิออกเบอร์โทรศัพท์ยาบ่บัดนี้
ยังว่า ออกอิหยังดูแท้ตั้งแต่นางกระทายอยู่บ่เศร้า บัดนี้ ย่าก็เลยว่าเลข3ตัว ก็ย่าสิมาปล่อยตัวนี้เพิ่นย่าฝันว่า เพิ่นมาแต่งขัน ไอ้ขันห้าขันสามไผสิมีขันห้าขันสามขันแปดว่าซั่น
ครับ
ขันห้าขันเอ้ยขันแปดขันสามขันห้า อันนี้ก็คือเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเพิ่นมาให้ดอกไม้สวรรค์เพราะว่ามีครั้งหนึ่ง เพิ่นว่า ย่างมานี้ เพิ่นแต่งไอ้ขันแปดขันสองมาให้
ครับ
เลข82 82บ่ได้กลับได้ อยู่นี่แหละสำซ่าใหญ่ต้นสำซ่าใหญ่อยู่วัดนี่ล่ะ ยาปล่อยอัน82ตัวเดียวเลยบ่ให้กลับบ่หยังเลยเล่นเล่นตัวเดียวเลย
ครับ
เขาเจ้าถือกว่าสั่น บัดนี้มือนี่แล้วมาฝันว่าให้ขันแปดขันสามขันห้า ยาก็เลยมาจับตัวนี้ล่ะก็ให้เล่นก็คือ ให้เล่นตัวนี้สามตัวก็คือ835
ครับ
85335แค่นี้เลขก็งามพร้อมมักหลาย
ครับ
มักคืองวดวังหนึ่งแหละ2332งวดที่ผ่านมาย่าชอบ 8123ใช่ไหม
ครับ
เด่นแต่ตัวเก่าๆว่าเอ้ย8123ทั้งที่ว่าเจ้าของออกไปแล้วเทื่อนึง ตัดถิ่มหมดเลยมาเอาตัวนี้อันนี้คือการออกแล้วกับแหม่มไพ่โชคออกแล้วน่าจะมา 94 94บ่ฟันหอดจักเถื่อย่าก็เลยว่าบ่อยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
ก็เลยมาปล่อยตัวนี้ปล่อยคือกันหมดเลยทีนี้จ้า มั่นใจว่าต้องมาตัวนี้แต่เลขก็งามพร้อมเนาะ
งามงามยา
เลขงาม นั่นล่ะรัฐบาลก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อทุกคน
ครับ
FC ที่โอนประตูปัจจัยมาซอยเฮ็ดซอยสร้าง น้ำยา
ใกล้แล้วไปยานี่ ยาคิดว่าเหลืออีกประมาณจักเปอร์เซ็นต์
อันนี้ ตอนนี้ยาว่าเหลืออยู่ประมาณนั้น 20% เพราะว่าเฮาเทพื้นแล้วก็เฮ็ดห้องน้ำต่อแม่นบ่
ครับ ครับ
ฉาบก็ใกล้สิแล้วแล้ว บัดนี้ช่องหน้าต่างมีเจ้าภาพจองเมื่อเรียบร้อยเพราะว่า
โอ้
ยาปล่อยฟันธงให้เลยนะเม็ดเดียวให้ซื้อถือเม็ดโอนมาเรียบร้อยช่องละ 2,700
โอ้ย
แต่ว่ายาปล่อยอันเลขให้เพิ่นแล้วเพิ่นช่องละไอ้ 2,700 แต่ว่าลูกหลานโอนมาให้ช่องละ 3,000 3,000 อันนี้3ช่อง
โอ้
9,000 เรียบ
สี เป็นจังไดยามีไผจองไปสีน่ะ
ยัง ยังสีผู้ใดสิเอาสี
อ้าว ผู้ใดสิเอาสีก็ติดต่อมาเด้อครับ FC
เออ สีก็แล้วแต่อัน ผู้ใดมาโทษจ้อง FC ที่หูจักคันว่าจ้องสีก็แล้วแต่ลูกเขาสิอัน จ้องมา
ครับ
มันจักเท่าใด น่าจะถังกลัวบ่หรือจังไดย่าก็บ่รู้จัก
คันทางใหญ่น่าสิแล้วอยู่
เออทางใหญ่
ทางใหญ่ คันในลักษณะสมมุติว่ามี FC นี่ เพิ่นอยาก จังใดล่ะในเรื่องสีเนี่ยสมมุติว่ามี12คนเพิ่นอยากซอยคนละสีจังซี่ท่าได้บ่ยา
<laughs> คือสิบ่ได้
ฮะ
มัน <laughs> ย่าว่า กุฏิหลังนี้มันสิออกลักษณะจังไดเลย
สิคือ โรงเรียนอนุบาลไปจังซี่บ่
โอ้ย บุญก็สร้างเว้าแต่ <laughs> ย่าขอสีเดียวดีกว่า
เนาะเอาสีใดยา
จ้ะ
คันคิดว่าสิให้สีเป็นสีใดดี
อันนี้ย่าว่าคันวัดว่าก็ ถ้าสมมติว่าเราเอาสีส้มก็ดีนะมันสวยดีสีส้มสวย
อืมครับ ครับ
เพราะว่าวัดนี่เขาต้องสีส้ม แล้วก็สีแบบว่าฉุดฉาดในจักน้อยเนาะสีเขียวสีหยังก็บ่งามดอกย่าว่าย่าตั้งหลักตั้งใจว่าสิเอาสีส้มมาทา
อืม อืม
สีนั่นคือสีงามอยู่หน้าต่างอิหยังก็เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขาจ้องเรียบร้อยประตูก็คือการประตูก็มีเรียบร้อย ยังว่า กุฏิหลังนี่บางเทื่อก็ ก่อนสิออกพรรษาก็อยากให้ทุกคนน่ะให้มันแตก3โตเนาะให้ลูกให้หลาน้เฮาได้3โต
โอ ครับ
คือสิดีเนี่ยว่า บางคนกับเพิ่นวางสีอัน ออกพรรษาก็จะเฝ้าออกเถาะหันให้เลื่อนออกพรรษาไปอีกมันเฮ็ดจังไดสิเลื่อนได้
เฮ็ดจังใดคันปล่อยเขาอยู่นี่จักปีหนึงสิบ่ได้เมียเฮือนซะบ่นี่
<laughs> ย่านอยู่ <laughs> ประตูปัจจัยที่เขาเจ้าโอนมันมาสร้างมาเฮ็ดนี่คือเราทุ่มเท
ครับ
คือยาอยากให้วัดนี่ให้เจริญเติบโตแบบให้เขาเจ้าฮู้ว่า แม่ผู้นี้เรามาเฮ็ดอีหลีสัมพ่อแต่เราเฮ็ดได้โดยที่ว่าเราไม่ได้ไปขอเล่ไล่บ่ได้ไปพิมพ์ซองหาแม่นบ่เราปล่อยคือปล่อยบุญให้เพิ่นได้มาเฮ็ดมาทำกับ
เฮ็ดผู้เดียวพร้อม
ใช่ <laughs> คือเขาเป็นผู้ให้เราเป็นผู้ทำจังซี่
ครับ
ย่าบ่แม่นว่าย่าเฮ็ดคนเดียวเด้
แมนอยู่ยาหมายถึงว่าซอยๆกันเฮ็ดนี่ล่ะ FC ซอยๆกันเฮ็ดแต่กะมาศูนย์รวมอยู่ที่ยาแล้วก็เฮ็ด
จ้า ใช่ แม่นคือเขาเป็นคนผู้ให้แต่เราเป็นคนบริหาร
ครับ
คือทุกอย่าง เฮาสิบริหารคนเดียวไม่ว่าแต่ค่าน้ำค่าไฟบ่ว่าแต่ค่ากินค่าอยากค่าผ้าจานขับรถไปบิณฑบาตก็อยู่กับย่า <laughs> โอ้ยนะแหม่มพาชง อันนี้ย่าคืออยู่น้ำยาเมิด
ครับ
ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง แต่ว่าเฮานี่มาอยู่น้ำกันอยู่เหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนพี่เหมือนน้องอย่าทะเลาะเบาะแวงกันแค่นั้นเป็นพ่อ
โอ้บ่น่าเชื่อเนาะยาจาก มือที่ยามามือแรกนี่ เอาง่ายๆว่ามีแต่เสา
จ้า
เนาะ
มีแต่เสาคือเก่ามายามใดคือเก่า
มีแต่เสานี่คิดยากอยู่ที่ว่าสิแล้วหรือบ่แล้วเนาะ
แม่นใช่
บาดนี้มาเจอท่าน้อยเข้าไปนี่ เรียบร้อยเลย
<laughs> แม่น ขนาดยังมาทันหอด2 เดือนได้ซ้ำนี่แล้ว ย่าก็ว่า อันปล่อยคลิปจังไดความเว้าอยู่นี่ก็คือเก่าย่าวางซี่นะ
บางคนเห็นตัวเลขในช่องผมแล้วล่ะ แต่ยามันแม่นตัวนี้อีหลีอยู่บ่ว่าซั่น
ยังมาถามอีก อันโตอันบุญนำโชคเพิ่นเน้นมานั่นบ่ย่าเพิ่นวางซี่นะย่าก็ว่าใช่ ตัวไหนกับตัวนั้นเพราะว่าย่าบ่เปลี่ยนแปลงคือเลขใหญ่คือกันแม่นบ่ที่ปล่อยไปแล้วคือไอ้94 94กับอะไรย่ายังจำไม่ได้เลยทีนี้ย่าไม่เอานะ
ครับ
คือย่าสิมาเอาที่ตัวนี้ มาเน้นตัวเดอไอ้ตัวใหม่นี่ก็คือช็อตสุดท้ายนี่ก็คือให้เฮาเล่นตัวนี้เลย
835
จ้า
8535
จ้า
ล่างคือ 8281
จ้า
แล้วก็70
จ้าแค่นี้ ก็
อ้าว
สิมีเท่านี้ตัวเนาะ
ครับยาครับ ชัดเจนมากๆแล้วครับมื้อนี้
จ้า จ้า
แล้วก็กุดก็ใกล้สิแล้วแล้ว
แม่นได้มาไทยถ้ำได้มาเบิง
ครับ
ไอในสายตาของตนเองก็คือว่าญาเฮ็ดให้ทุกคน
ครับ
ได้บุญทุกคน
ครับ
สิ่งที่ลูกทำมาทุกคนย่าอุทิศกุศลให้ ทุกๆคนที่อนุโมทนาบุญมา
ครับ
ทุกบาททุกสตางค์ขอให้เทวดาทุกองค์ทุกภูมิให้ย้อนให้เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่เขาทำ
ครับ
เพราะว่าย่าอยู่ในจุดนี้ถ้าใครทำแล้ว บุคคลนั้น ถ้าอุทิศกุศลให้ตัวเองคนนั้นจะได้รับไว้
ครับ
คันว่าเฮาทำบุญ แบบอันนี้คือเฮาได้รับชาติหน้าแต่ว่าอนุโมทนาทานเราได้รับชาตินี้
ครับ
จ้ะย่าก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ขอให้ FC ทุกคนที่รู้จักย่าทั่วประเทศไทยก็ดีอยู่ทั้งประเทศอื่นก็ดี ที่โอนปัจจุปัจจัยมาให้ย่ามาสร้างวัดสร้างว่าให้คนหลายๆคนที่เขาเดินผ่านมาได้มาเบิงว่าแย่งเขาก็สิว่าโอ้ยอันวัดนี้ทั้งที่ว่าหลวงพ่อก็มีองค์เดียวแล้วก็บ่มีพวกสีกากระทายกที่ว่ามาแบบ มาอุปถัมภ์อุปถากเนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเอาเงินตัวนี้มาจากไสเอาเงินมาจากไหนเขาได้มาสร้างมาทำ
ครับ
ย่าว่าสร้างไปเลย ถ้าเฮา มีลูกหลานมาซอยแต่ว่าห้ามเด็ดขาดอย่างเดียว
ครับ
อย่าไปเส้นมาเฮ็ด
โอ
อย่าบ่เอาถ้าผู้ใดถือว่าไปเส้นของเขามาเฮ็ดมาทำนี่ย่าจะออกจากวัดนี้ทันที
้ โอ้ครับ
ก็อย่าให้มีมลทินแบบจังสัน
ครับเอาบาดนี้
สร้างก็สร้างให้ใสสะอาด
ครับ
อย่าไปสร้างมีหลายสีคือลูกว่าเอา12สีบ่เอา
<laughs>
จ้าเอาก็ขอขอบคุณบุญนำโชคที่
ครับยา
มาออกคลิปไทยถ้ำให้คนทั่วโลกทั่วประเทศไทยเพิ่นได้เห็นแล้ว
ครับ ครับ
ย่าก็ขอขอบคุณหลายๆขอให้บุญนำโชคไปทางใดก็ให้มีชื่อเสียง
ครับ
ก็ไปทางใดก็อย่ามีคนหักคนแพงเนาะ
ครับ
ให้เขารักใคร่สามัคคีปองดองกันไปมองใดแม้แต่หมู่เพื่อน FC นำกันก็อย่าไปแบบว่าอย่าผู้นี้ว่าผู้ดีจังสี่จังสันก็ขอให้
ครับ
เสมอต้นเสมอปลายเนาะ
ครับยา
จ้าสาธุจ้าจ้าจ้า
ครับสาธุครับยาครับสาธุครับ